สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่กลุ่มน้ำพริกบ้านวังน้ำไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับพอดีว่าจะมาสั่งพริกแกงนะครับ
สั่งได้เลยค่ะ
ตัวท่านนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่วรรณาวงศ์สวัยนะคะ เป็นประธานกลุ่มพริกแกงหมู่บ้านวังน้ำไทยดำค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสมสุขผิวระอเป็นรองประธานกลุ่มพริกแกงบ้านวังน้ำจ้ะ
ถึงว่าเรามาเปิดมาเป็นกลุ่มอาชีพแบบนี้
ที่มาของกลุ่มเราเลยนะคะ ก็เกิดจากการว่างงานจากอาชีพอะไร ทีนี้ทางสกรของอำเภอคลองขลุงนะคะ ก็ได้เข้ามา สร้างกลุ่ม อาชีพให้กับเรา โดยเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการฝึกอาชีพในเรื่องของอาหาร ซึ่งของกลุ่มเราเน่ะเราก็จะทำ น้ำพริกของเราเนี่ยค่ะ ซึ่งในกลุ่มของเราตอนนี้เริ่มแรกเลยก็คือการทำน้ำพริกแกง แล้วต่อมาเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือพัฒนามาเรื่อยๆ ว่าถ้าเป็นพริกแกงอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลแล้วก็ไม่เป็นที่ตอบรับในชุมชนมากนัก เราก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นน้ำพริก วันนี้เราก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ แล้วก็จะมีแจ่วล่าน ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยดำของบ้านวังน้ำของเรา เนื่องจากว่าบ้านวังน้ำของเราเนี่ยค่ะมีวัฒนธรรม มีประเพณีที่เราสืบทอดกันมาก็คือ วัฒนธรรมประเพณีไทยดำบ้านวังน้ำเราก็เลยเอาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของบ้านวังน้ำของเรา มาใช้ในกลุ่มด้วยก็คือ เป็นน้ำพริกต่างๆที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันในหมู่บ้าน ก็คือน้ำพริกแกง น้ำพริกแจ่วร่านอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลุ่มเราตอนนี้ก็จะมีน้ำพริกผัด น้ำพริกแจ่วละแจ่วปลาร้าบองนะคะน้ำพริกกากหมูแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ก็ส่วนมากแล้วก็จะมีในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็น พวกสมุนไพร โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้สมุนไพรในชุมชนของเรานะคะ เพราะว่าในชุมชนของเราก็จะมีการปลูกสมุนไพรต่างๆ ไว้ เนื่องจากว่าของเรามีกลุ่มวิสาหกิจ ผักปลอดภัยอยู่ในหมู่บ้านด้วย ในด้านของเทคโนโลยีตอนนี้นะคะ ก็จะมีสกรของอำเภอคลองขลุงที่ได้เข้ามาช่วยในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายนะคะ โดยมีการอบรมในเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีดิจิตอล
นอกจากสกรแล้วมีหน่วยงานอื่นเข้ามาสนับสนุนอีกไหมครับเนี่ย
ค่ะก็ในเรื่องของหน่วยงานอื่นที่เข้ามาสนับสนุนก็จะเป็นเทศบาลตำบลวังยางที่เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็จะมีของมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ที่เข้ามาช่วยในการอบรมช่องทางการขายนะคะ
ที่ทำน้ำพริกกากหมูของเรานะคะก็